ความโลภความโกรธความหลงยังฝังปักแน่นอยู่ในความรู้สึก เหมือนกับคนในยุคปัจจุบัน ต่างคนก็ว่าอยากได้บุญ ถามดูเถอะ เราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราก็อยากได้บุญ แต่ว่าทำไมชอบทำบาป เคยสงสัยตัวเองไหม ทุกคนอยากได้บุญ แต่ทำไมชอบทำบาป ทุกคนก็อยากได้สิ่งที่ดี แต่ทำไมชอบทำชั่ว นี่คือกำลังแห่งดวงจิตดวงใจไม่พอ ที่จะต้านทานต่ออำนาจของกิเลส กิเลสตัณหาพยามารมันนั่งอยู่ในใจตรงนี้ คอยลากคอยจูงดวงจิตดวงใจของเหล่าสัตว์ให้ไหลลงทางต่ำ